เอาละครับก็กลับมาพบกับผมนะครับนายกล่องส้มคนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Moonlighter part ที่เจ็ดแล้วใช่ไหมเออใช่เจ็ดแล้ว โอเควันนี้จะมาสำเนียกเฮ้ยสำเนียกอะไรวะ <laughs> สำรวจกันเจียงไฟใช่ใช่ใช่มาปะ จะไปสำรวจกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยว part หน้าก็จะสำรวจเออไม่ได้สำรวจ part หน้าก็สู่บอไฟเลยนะ ในนี้ผมขออนุญาตเออถ่าย part รอบๆเนาะเพราะว่าเกมนี้มันใกล้จบเร็วๆเนาะ โอเคมา เราไปสำรวจกันเจียงไฟกันนี่คือครั้งแรกนะครับชื่อ โอ้เอฟเออโอ้โอ้นี่สลาม โอ้ โหสว่างมาก โอ้ย โดนคน เอ้ย เออตาย ไปไหนวะนี่ โอเค นี่มีของใหม่เพียบเลยอะไรไม่รู้เก็บก่อน นี่มันตัวอะไร จึบจึบจึบ โอเคที่จริงอะไม่ต้องเก็บไปก็ได้เราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เองฉัน โอ้ว้าว โอเคปะเราจะสำรวจให้ได้เยอะที่สุดเนาะ อืมโอ้มันขาวๆดูผมดูไม่ค่อยชัดเลยเกี่ยวอะไรที่มันขาวๆเลยเนี่ย เกี่ยวกับมันต่างกันเอง โอ้ อืมอืมอืม โอ้ยเปเปอร์ โอเค มาเก็บของ นี่เป็นด่านสปอยด่านง่ายโอ้โอ้ไฟฟ้า อืมอืม อืมอืมสู้ยากเหมือนกันนะ โอ้ เอ๊ะไปก่อนได้เหรอ อ๋อเป็นการเกิน โอ้ โบะจบ อืม ดูลงได้ แมว โอ้เข้าของ อืมฮึมฮึม ไอ้ มีกระสาบด้วย ว้าวเออเดี๋ยวติด มา อืม โอเคจิ้มทีนึง อืม โอเค เย้ แทง เดี๋ยวมาไหนครับ ไปนู่น อืมอืมอืมโอ้ เย้ วุบ งาน เออมึงผมว่ามันแย่ว่ะไอ้ไอ้นี่นะ jungle จริงๆอ่ะ กูไม่มีอะไรที่แบบทำร้ายเราได้มากเท่าไหร่ ผมปกติผมว่า jungle ผมเสียเลือดเยอะกว่านี้ โอ้ยไง ขอโทษขอโทษแล้วกันที่ตกมาไอ้เหี้ย โบ้งออกข้างหน้าเต็มเลย โอเคต่อไปงั้นเดี๋ยวขอ ขอติดเพิ่ม โอ้โอ้ โอ้โอ้ มันบุกไปพอจะยิง โอ้ อืม โอเคโอ้โอ้ โอ้ เฮ้ย ขยับไปไหนเอาตีไม่โดนด้วย โอ้ แอบยาก ไอ้ไม่โดน ชึบ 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 เออตาย ได้คอนั่นเด้อ ที่จริงเรากลับเลยก็ได้นะแต่ขอลงลึกกว่านี้ขอไปแบบสปอยด่านหน้าเราก่อน ถ้าไม่ไหวก็ลองรับอีกเนาะโอเค มา เรามาปิดทางเช็คเท่เขาเท่ นัว ไปเลย อืม จิ้มเอ้า อืม ดิสดิสดิสไหนดีนะ อืม เอาอีดิสตรงนี้ ปรับ อันนี้ดิสกับ อืม อันนี้ อันนี้ดิสตรงนี้ ปัก แล้วก็ใส่ทับนี้ได้อันนี้ก็ใส่ทับนี้ได้อันนี้ก็ใส่ทับนี้ได้โอเค ต้องจัดสรรนะของ เอ้ยไม่นะ กดกดอ่าโอเค ขอขอขอนี่ อืมพุ่งไปอืม โอ้ว้าวเมื่อมีทะเลทราย ถึงห้องแล้ว ถ้าดาบบอลเหรอ บอล โอ้ โอ้ย ร้อน อืม ไอ้เหี้ย แม่งว้าไปด้วย อะไรเด็ดละ โอ้ย ทำไร โอ้ยโอ้ย โอ้ย อืม อืมอืมอืม ว้าว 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 ว้าวโอ้ยโอ้ย ไม่ใช่ โอ้ ผมว่ากลับมากลับดีกว่ากลับไปกลับเลยกลับเลยคือไม่ไหว เฮ้ย โอเค ก็เจ๊งนะก็ประมาณนี้เนาะ นี่ก็งอกทีหลังเนาะโอเค แต่ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนนะว่าเราจะอัปเกรดอะไรครับ โอเคอัปเกรดนี้ได้การที่เข้าเรามีอย่างไม่รู้ การที่เข้าเหมือนกันเรามีแล้วนะ ผ้าคลุมมีแต่ยังยังหาไม่เจอโอเค คอ คอห้ามขาย โอเคก็ก็รู้ละของที่ห้ามขายมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเก็บอีกกล่องนะ น่าจะขายได้น้อยแหละวันนี้ ก็มีอันนี้ห้ามขายนี่ห้ามขาย ไฟห้ามขายนี่ห้ามขาย ก็ราวประมาณนี้ใช่ไหมนี่ด้วยห้ามขายโอเค อืม อ่ะ อืม ตะปูอะไรกันนะ ไม่มีโอเค มาเริ่มเรียงของในตู้ดีกว่า ผมย่าผมยังไม่วางไว้ที่นี่ว่ะเพราะไม่รู้ราคาเลยตอนนี้ อืมกลางนี้ก่อนนี่ประเมินราคาแล้ว ต่ำสุดคือร้อยหนึ่ง ชื่อเราว่า เอาสัก ห้าร้อยก่อนไหมเออ เฟเวอร์ดัส อืมอันนี้ก็ถูกกว่า น่าสัก สามร้อยโอเค โอ้ ผมว่าอันนี้น่าสัก สามพัน ห้าร้อยกันเออ กล่องนี้ อ่าสามพัน สองร้อย มันก็ขายได้อะเนี่ย อืมอืม โอ้อันนี้ขายถูกสุด ก็ไม่ขาย เศษสโตน นี่ขายสัก หกร้อยโอเค อันนี้ เอ้ยอันนี้ถูกเลย อืม กำแพง เอ็นเราขายสัก สี่ร้อยห้าสิบอ่ะ ไม่ได้ค่อยปรับใหม่เนาะ อืม นี่นะ แต่ว่าขายสักสามร้อย สามสิบไปกัน นะ อืม ตอนนี้แค่อยากรู้ราคาเบสพื้นฐานของการค้าขายอะไรพวกนี้ครับ อ๋อถูกไปสิ อืมต้องเพิ่ม ถูกไป อ๋อ ก็ได้ตรงนี้แหละครับเพราะว่าไม่รู้ราคาที่แท้จริงเนาะ อ่าถูกไป มันต้องขยับราคาให้มากกว่านี้งั้นก็ถูกไปตลอด อืม แพงไป สามพันสองร้อยแพงไป สามพันนะขายตัว ถูกไปอ่า ค่อยดีเลย อ่างั้นราคาถูกต้องสามพัน อืมขายของต่อนะ นี่ขายเท่าไหร่ดี อ่า สามพัน สี่ร้อยแล้วกัน อันนี้ สามพันสามร้อย สายเหรออ๋อนี่ของเทคใช่ไหม อุ้ยผมว่าขายสักพันหนึ่งคุณก็ซื้อบ้างเนี่ย ถูกไปอ๋อถูกไปทุกอย่างเลย ผมขาดทุนนิดหน่อยเนี่ย อืม อืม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  อ่าถูกไปอีกโอ้ถูกไปอ๋อ ขาดทุนขาดทุน อืมก็อย่างเงี้ยแหละเราไม่รู้ราคานี่เนาะ โอเคผลประกอบการวันนี้ก็ได้มาเก้าหมื่นเอ้ยก็ก็ก็โอเค โอเคครับสำหรับ Moonlighter ใน part นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอตัวไปฟาร์มสักครู่และ part หน้าจะมาตีบอสกันเนาะ โอเควันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ